วันนี้จะพามาดูวิธีการติดตั้งโถฉี่เก่า รุ่นเก่าและมือสองนะครับนี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหม นี่ อันนี้โถฉี่เก่านะ เราจะติดตั้งเข้าตรงนี้ นี่แล้วก็ มาร์ครูเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยนะเนี่ยขามันขายึด เนี่ยเราต้องเจาะทั้งหมดหกรู ตามนี้เลย นี่เราก็จะเจาะตามที่เรามาร์กไว้ อ้าวไม่ติดอ้วนดูปลั๊กไฟดิ ไม่ติด อ่า หลังจากที่เรา เจาะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ใส่พุกเข้าไป พุกเบอร์เจ็ด พุกพลาสติกนะ เข้าไป แล้วก็ต่อ ทางนี้ก็เหมือนกัน แน่นตึ๊บเลย มาทีนี้เรายก โถมาใส่ดู ว่ามันจะ ลงล็อกเป๊ะไหม ยกมา ลงได้ไหม โอเค พอเราตั้งอ่างข้างบนเสร็จแล้วก็ใส่ ตอนนี้ถังน้ำดีเข้า จากฝักวาล์วเข้าโถฉี่ ลงเรียบร้อยแล้ว กดไม่ได้ข้างล่างยังไม่ใส่ ข้างล่างยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเราใส่ข้างล่างก่อน ต่อไปก็มาดูการประกอบชุดน้ำทิ้งนะท่านผู้ชมนะอันนี้มันคือ ชุดที่เราซื้อมาจะเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยมัน มันจะเป็นแถมมาเป็นครบชุดเลย อันนี้คือมันยาวไปเราก็วัด ตัวเนี้ยถ้ามันยาวไปเราก็ตัดออกได้ ไม่ใช่ใส่ตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่งานมันจะไม่ค่อยพอดีเป๊ะหรอก ถ้ามันไม่ยาวถ้ามันยาวไปแล้วก็ตัดออกถ้ามันสั้นไปแล้วก็หาซื้อท่อนยาวมาใส่นะมันมีขายอยู่ นี่เราก็ใส่ ตัวนี้เข้าไปก่อน นี่ ตามด้วย ฝาครอบ นี่ เนี่ย ไปแบบนี้เลยนะ พอตัวนี้ เราก็ใส่เข้าไปนี่ นี่ นี่ แล้วตัวนี้เราก็จะใส่ยางเหมือนเดิมเหมือนกัน ตัวนี้จำเป็นมากนะท่านผู้ชมนะถ้าลืมใส่ในรั่ว เหม็นหึงในห้องน้ำเลยนะ ถ้าลืมใส่ยางนี่เรียบร้อยเลย บอกคำเดียวว่ายางเหม็นเลย เราก็จะประมาณนี้นะ ปึ๊บ นี่เราก็จะยาแนวปูนตรงนี้ เดี๋ยวลองกดดูก่อน กดปุ๊บน้ำมา น้ำมาเรียบร้อยแล้วก็รอยาปูนตัวนี้จบ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ยาปูนก็เสร็จสรรพแล้ว คลิปต่อไปก็รอดูวิธีการยาปูนแล้วกันนะครับวันนี้การติดตั้งโถฉี่มือสองก็สำเร็จเสร็จงานครับ เจอกันคลิปหน้า ลาอีกทีครับสวัสดีครับ มาครับวันนี้ก็จะพามาดูวิธียาแนว ท่อน้ำทิ้งโถฉี่นะ กันกลิ่นเหม็นและกันรั่วซึม ก็ใช้ปูนขาวธรรมดาทั่วไปนะครับเนี่ยหน้าตาแบบนี้ปูนขาว ตามหลักเราก็ต้องใส่ถุงมือนิดนึงนะแต่อันนี้มันชินแล้ว ก็เลยไม่ต้องใส่กันพอดี เนี่ยใส่เข้าไป ก็เหมือนเราเอายาแนวปูนขาว พวกอ่างน้ำหน้าเหมือนกันนะทำทำมันเหมือนกันเนี่ย เนี่ย รูดให้เต็มช่อง ให้มันเต็ม ให้มันเต็ม ให้มันเต็มให้มันเต็มทุกช่อง เห็นไหม พอเต็มทุกช่องแล้วก็ดันเข้าไป แล้วเราก็หาอุปกรณ์อะไรก็ได้เคาะเคาะ เคาะเบาๆเรื่อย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 ๆจนมันชนผนังนะท่านผู้ชม เนี่ย จนมันเคาะไม่ไปแล้วก็ไม่ต้องเคาะพอแล้วก็ปาดปูนนี่ ปาดปูน นี่ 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 แล้วก็เช็ดด้วยฟองน้ำฟองน้ำอะไรอ่ะ นี่เช็ด ปั๊บ แล้วก็ ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ สามปั๊บก็ สวยงามแล้ว ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้มาฝาก จะมากจะน้อยก็อยู่ที่การเจอเหตุการณ์แต่ละวันของเราครับสำหรับหน้างานทุกที่ทุกเวลา ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ